สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับเฮียก๊วง ส.สุวรรณแหล่งรถ วันนี้มีรถใหม่มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ ตัวนี้แสนกว่าบาทครับ ขายถูก เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ เป็นตัวรถสีดำนะครับ สวยมากคันนี้ เพิ่งมาเลยครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ คุณลูกค้านี่ สวยจริงๆเลยครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ตัวนี้ สิบ กว่าโลลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยครับ อัตราการเร่งดีนะครับคันนี้ เป็นรถปี สิบสอง นะครับ เกียร์ออโต้ โอ้ชึ่งเดียวติดเลยครับครับ เครื่องยนต์ พันหก นะครับคันนี้ หนึ่งจุดหก วี วี ที ไอ ดูแลท็อป เครื่อง พันหก ครับ สวยมาก ดูฝากระโปรงนะครับ โลโก้ฝากระโปรงนะครับ ใส่กันความร้อนครับ เป็นตัวดำนะครับ สวยมาก เครื่องเงียบมากเลยครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่คันนี้ รถมือเดียวนะครับ ซุ้มซอกเดิมครับ สวยจริงๆเลยครับคันนี้ เครื่องยนต์พันหกนะครับ ทะเบียนขอนแก่นนะครับ ภาษีหกเก้า แม็กเดิมโรงงานนะครับ สวยจริงๆเลยครับ ไฟเลี้ยวออกหูแล้วนะครับ ออกข้างกระจก เครื่องยนต์พันหกนะครับ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำครับ แอร์เย็นหนาว มีจอให้ เป็นเกียร์ออโต้ run ดีนะครับ มาอยู่ที่สองแสนสองนะครับ รถปีสิบสองนะครับคันนี้ ภายในเบาะสีครีม สวยจริงๆเลยครับ เครื่องเงียบกริบเลยครับคันนี้ สวยจริงๆเลยครับคันนี้ เครื่องพันหกเดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คของเดิมเลยนะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่คันนี้ ไม่เคยติดแก๊ส รถสวยรถเดิมๆเลยครับ สวยๆเลยครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ประหยัดน้ำมัน สติ๊กเกอร์นะครับ อัตราการบอกลมครับ ภายในเบาะสีครีมนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบสอง ประหยัดน้ำมันครับคันนี้ สวย สีดำนะครับ มีสเกิร์ตให้แล้ว สวยๆเลยครับ แม็กเดิมโรงงานครับ แม็กขอบ สิบห้าไหมครับ ครับแม็กขอบสิบห้าครับ รถรถแม็กเดิมๆโรงงานเลยนะครับอ่าดูเม็ดอาร์คประตู หลังซ้ายนะครับเอ้ยนะขวานะครับ ประตูหลังขวา เป็นอาร์คสวยๆเดิมๆเลยครับรอยเว้ารอยบากของเดิมหมดเลยครับ สวยมากครับคันนี้ สวยจริงๆเลยครับ ครับ รถเดิมๆสวยๆเลยครับ ซุ้มซอกเดิมเสาเดิมนะครับเดิมทั้งคันเลยนะครับ ดูด้านท้ายนะครับ เปิดฝากระโปรงท้ายเลยครับ สวยมาก เป็น Altis หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับคันนี้ รถเดิมๆสวยๆครับ สวยมากคันนี้ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ หนึ่งจุดหก ครับ นี่ ครับไม่เคยมีแก๊สนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องยนต์ พันหก นะครับ เดี๋ยวดูหลุมยางอะไหล่นะครับนี่ยางอะไหล่มีครบครับไม่ลงไม่แรงมีครบ รถสวยๆเดิมๆเลยครับ
ไม่เคยติดแก๊สนะคะ
ท้องอ่างสวย ครับ สวยมาก ตัวรถสีดำนะครับคันนี้ อ่า เป็น Altis นะครับคันนี้ Altis พันหก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก Corolla Altis นะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ ประหยัดน้ำมันมากครับตัวนี้ แสนกว่าบาทครับขายไม่แพง ขายถูกๆครับ สีเงาฉ่ำเลยครับ หนึ่งหกเก้าครับคันนี้ขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ ขายถูกมาก ประตูหลังซ้ายนะครับเม็ดอาร์คของเดิมเลยนะครับ ของเดิมหมดเลยเนี่ย เป็นตัวรถสีดำนะครับภายในสีครีม ใช้ได้ไปถือว่าคุ้มครับคันนี้ประหยัดน้ำมัน หายห่วง อัตราการเร่งก็ดีครับข้างในกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวดูประตูหน้าซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คมีเท่าไหร่อ่าแกะให้ดูหมดเลยครับ ของเดิมหมดเลยครับ เดี๋ยวดูเพจนะครับเพจปีสิบสองนะครับของแท้ รถปีสองพันสิบสองนะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก ภายในสีครีม เกียร์ออโต้นะครับรันดีไม่มีสะดุด สวยจริงๆครับคันนี้ ภายในสีครีมเดิมๆครับ ไม่เคยติดแก๊สครับคันนี้รถเดิมๆสวยๆ แม็กเดิม standard โรงงานเลยครับ ดูซุ้มซอกเลยครับ ครับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับตัวนี้ ครับ ทะเบียนขอนแก่นแล้วครับภาษีหกเก้าแล้วนะครับ ราคาเท่า Vios ครับคันนี้แต่ได้ Altis ครับมาสรุปราคาเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Altis นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ ตัวรถสีดำนะครับ ปีพศสองพันสิบสอง เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้ Toyota Altis ตัว E ปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดหก ครับ ตัวรถสีดำนะครับ คุ้มนะครับคันนี้ใครได้ไปคุ้มมาก ถ้าท่านใดลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ เฮียก๊วงสอสุวรรณนะครับ หรือว่าถ้าท่านมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาได้เลยนะครับ เต็นท์เราอยู่ที่ถนนมะลิวัลย์ ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ เส้นไปชุมแพนะครับ จากเซ็นทรัลขอนแก่นมาอยู่ที่สิบ สิบกมนะครับ อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านมันธนาครับ หาไม่ยากปักหมุดมาได้เลยนะครับ ที่สอสุวรรณแหล่งรถ จะมาพบกับเฮียก๊วงครับ เฮียก๊วงอยู่ทุกวันนะครับ มาทดลองขับได้เลยนะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันสิบสอง ตัวรถสีดำขาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขายถูกนะครับ ขายแพงเราขายไม่เป็นนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ